สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผอมาจะพาทุกคนมารู้จักกับรถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจจากเกษตรกรและผู้ใช้งานสายงานหนักทั่วโลก นั่นก็คือ Mitsubishi GX ห้าสิบ รถแทรกเตอร์ที่ผสมผสานเทคโนโลยีทันสมัยเข้ากับความทนทานแบบดั้งเดิมของ Mitsubishi รุ่นนี้ถูกพัฒนาเพื่อตอบโจทย์งานเกษตร งานก่อสร้างรวมถึงงานอุตสาหกรรมที่ต้องการทั้งพลังและความคุ้มค่า เริ่มจากการออกแบบภายนอก Mitsubishi GX ห้าสิบ มาในดีไซน์ที่แข็งแรงดุดันและดูมีพลังเส้นสายของตัวรถถูกเน้นให้มีความแข็งแกร่งตั้งแต่กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Mitsubishi เด่นชัด ไฟหน้าเลดที่ให้แสงสว่างกว้างและคมชัดช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการทำงานแม้ในเวลากลางคืน กันชนและโครงสร้างเหล็กด้านหน้าเสริมความปลอดภัย สามารถรับแรงกระแทกได้ดีด้านข้างของตัวรถออกแบบให้มีช่องระบายอากาศเพื่อช่วยในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ ขณะที่โครงสร้างตัวถังใช้วัสดุที่แข็งแรงทนทานต่อทุกสภาพอากาศและการใช้งานหนัก ล้อขนาดใหญ่พร้อมดอกยางลึกถูกออกแบบมาเพื่อยึดเกาะพื้นดินได้ดี ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่โคลนดินทรายหรือถนนขรุขระ เมื่อมองเข้าไปในห้องโดยสาร Mitsubishi GX ห้าสิบ จะเห็นได้ว่าถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของผู้ใช้งานเป็นหลัก เบาะนั่งถูกหุ้มด้วยวัสดุทนทานและรองรับสรีระได้อย่างดี สามารถปรับระดับได้ตามต้องการเพื่อให้เหมาะกับผู้ขับทุกขนาดตัว แผงควบคุมด้านหน้าจัดเรียงปุ่มและสวิตช์ต่างๆไว้อย่างเป็นระเบียบใช้งานง่าย แม้จะเป็นเกษตรกรที่ไม่คุ้นชินกับเทคโนโลยีก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวก หน้าจอแสดงผลดิจิทัลแบบใหม่ให้ข้อมูลครบถ้วน ทั้งรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันสถานะความร้อนและระบบเตือนต่างๆ พวงมาลัยถูกออกแบบให้หมุนง่ายและตอบสนองไว ทำให้ควบคุมแทรกเตอร์ได้อย่างแม่นยำแม้ในพื้นที่แคบ สมรรถนะคือจุดเด่นของ Mitsubishi GX ห้าสิบ เพราะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงถึง ห้าสิบ แรงม้าให้แรงบิดที่สม่ำเสมอและทรงพลัง เหมาะสำหรับการไถพรวนดันดินหรือแม้แต่การลากอุปกรณ์เสริมต่างๆ ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์ที่พัฒนาใหม่เพื่อให้เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่น รองรับทั้งงานที่ต้องการความเร็วและงานที่ต้องการแรงดึงสูง ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยให้แทรกเตอร์รุ่นนี้สามารถทำงานได้ดีบนพื้นผิวทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นทางลาดชันพื้นลื่นหรือพื้นดินแข็งการยึดเกาะมั่นคงทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ในทุกสภาพแวดล้อม ด้านระบบไฮดรอลิก Mitsubishi GX ห้าสิบ ถูกติดตั้งปั๊มกำลังสูงที่สามารถยกอุปกรณ์ต่อพ่วงได้อย่างมีประสิทธิภาพ รองรับเครื่องมือเกษตรหลากหลายชนิด เช่นไถคราดหรือตัวโรตารี่รวมถึงอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆทำให้แทรกเตอร์รุ่นนี้ไม่ใช่เพียงเครื่องจักรเกษตร แต่ยังเป็นคู่หูในการทำงานหลากหลายรูปแบบ นอกจากนี้ระบบเบรกก็ได้รับการออกแบบให้มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ ด้วยดิสเบรกที่ตอบสนองไวและทนต่อการใช้งานหนัก ความประหยัดน้ำมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ Mitsubishi GX ห้าสิบ ทำได้ดีเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้เผาไหม้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการสิ้นเปลืองและลดการปล่อยควันดำ ช่วยให้ผู้ใช้งานประหยัดต้นทุนในระยะยาว ขณะเดียวกันก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เมื่อพูดถึงราคา Mitsubishi GX ห้าสิบ ถือว่าเป็นแทรกเตอร์ที่มีความคุ้มค่าสูงมาก ราคาจำหน่ายในตลาดต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งถ้าเทียบกับสมรรถนะที่ได้ถือว่าคุ้มค่ามาก สำหรับตลาดเอเชียรวมถึงประเทศไทย ราคาหลังหักภาษีและค่าขนส่งแล้วว่าจะอยู่ราวๆ หนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านสองแสนบาทขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมที่เลือกติดตั้งและโปรโมชั่นจากตัวแทนจำหน่าย โดยรวมแล้ว Mitsubishi GX ห้าสิบ เป็นแทรกเตอร์ที่ผสมผสานทั้งความแข็งแรง สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมความสะดวกสบายในการขับขี่และความคุ้มค่าในด้านราคาเหมาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการเครื่องจักรทำงานหนักไปจนถึงผู้ที่ต้องการอุปกรณ์ที่ช่วยงานในพื้นที่ก่อสร้าง รุ่นนี้ไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดเวลา แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ทำให้ทุกภารกิจที่ดูยากกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้น